สวัสดีครับ ผมเฟนเดอร์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ แจ็คเคครับ แจ็คเคผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จัก เนี่ยแจ็คเก้เป็นเด็กฝึก เป็นทีมงานของทีมงานยามาดะครับ Family ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับแจ็คเคด้วยเหตุที่พรุ่งนี้จะมีการประชุม อ่ะเดี๋ยวแจ็คเคพูดหน่อย ครับพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะยามาดะ Family ซึ่งทุกคนก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นคนมาเขียนเนี่ยครับ <laughs> อันนี้คือเขียน เอ่อที่ใช้สำหรับประชุมพรุ่งนี้นะ นี่เดี๋ยวจะเขียนต่อให้ คลิปนี้ก็เราจะมีเกี่ยวกับการเขียนเรื่องประชุมในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวก็รับฟังเองกันแล้วกัน <laughs> ถามว่า จะเข้มาฝึกนี้นานไหมก็เพิ่งมาครับ เพิ่งมาก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้สำหรับจะเข้ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำทีมงานต่อไปเรื่อยๆ นี่ก็มาเขียนนะครับ อันนี้เป็นสมุดรายงานนะครับ ของคณะทีมงาน คือ ก่อนจะมีการประชุมเราจะให้ตัวแทนหนึ่งคนมาเขียน ซึ่งตอนนี้ก็ เปลี่ยนไปก่อน ผมก็มาเขียนคนแรกก่อน แล้วหลังจากนั้น จี้ก็จะเป็นคนเขียนต่อแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามความเหมาะสม เรียงไปเรื่อยๆ โอเค จะเสร็จละหนึ่งหน้า <laughs> คุณดูดิ กระดาษรายงานดูดิ ดูดิ มันใหญ่มากอะ <laughs> มันใหญ่กว่าสมุด มันใหญ่กว่าสมุดปกตินะ เดี๋ยวผมเอามาเทียบ เดี๋ยวคุณจะดู โอเค สองเล่มนี้นะคะ เป็น อันนี้คือหัดวาดรูปเองวาดการ์ตูน อันนี้จริงๆอะที่มันมีพวก ภาพการ์ตูนอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นรายละเอียดในการที่จะใช้ในวงยามาดะสำหรับประชุม คุณลองเทียบดูสิว่ามันใหญ่สักขนาดไหน ดู ดูสิมันใหญ่กว่าเล่มนี้อีกอะ <laughs> ใหญ่มากอะ สมุด นี่อวกคามหน้า โอเค มาต่อเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ เสร็จเรียบร้อย โอเค ลงลายเซ็นก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อย โอเค นี่ก็คือ ลายที่ใช้ในการประชุมพรุ่งนี้ อ่านออกกันไหม <laughs> โอเค แล้วเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่